ก็ในเบื้องต้นที่เราสอบถามนะครับ ก็มีการยักยอกมาจากเงินที่ทางวัดมีการจัดโครงการต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้าง เจดีย์นะครับ หรือโครงการต่างๆของวัดที่มีหลายโครงการนะครับ ก็มีการเบิกถอนจากเงินของบัญชีวัด ซึ่งวัดโดยปกติวัดก็จะมีบัญชี ส่วนตัวของทางวัดอยู่แล้วนะครับครับ
นอกจากนี้ยังพบว่านายคมได้สั่งการให้นายวุฒินำเงินสดไปให้กับน้องสาวของเขานะคะก็คือนางสาวจุฑาทิพย์นำเงินฝากเข้าบัญชีธนาคารตัวเองคือตอนที่ตำรวจไปค้นบ้านเนี่ยค่ะคุณผู้ชมไปเจอเงินสด51ล้านบาทแล้วยังพบว่ามีเงินที่อยู่ในบัญชีเงินฝากอีกประมาณ130ล้านบาทเลยนะคะ รวมๆแล้วยอดเงินที่เจอเป็นเงินมากกว่า180ล้านค่ะ และตอนนี้เจอผู้ร่วมกระทำความผิด3คนซึ่งอยู่ในการควบคุมตัวของเจ้าหน้าที่และอยู่ระหว่างการสืบสวนเพื่อขยายผลกันต่อไปนะคะ